จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกิจกรรมคนไทยไม่ทิ้งกันแบ่งปันและเอื้ออาทรสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ วันนี้ที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการจัดกิจกรรมคนไทยไม่ทิ้งกันแบ่งปันและเอื้ออาทรซึ่งจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนำสิ่งของต่างๆไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายยงยุทธนาควิโรจน์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า เป็นประธานเปิดกิจกรรม จากนั้นเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทานได้นำอาหารน้ำดื่มและหน้ากากอนามัยไปมอบให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบที่ตั้งของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช คือชุมชนพเนียด อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช และผู้ประกอบอาชีพต่างๆที่มีรายได้น้อยและรายได้ไม่แน่นอน อาทิผู้ขับขี่รถสองแถวรับจ้าง รถรับส่งอาหารรับจ้าง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รวมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชุด อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ